สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะมาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคำว่าสูงวัยไปพร้อมๆกันครับ หลายคนอาจจะคิดว่าวัยที่เพิ่มขึ้น คือการนับถอยหลัง แต่ความจริงแล้วมันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตต่างหาก ในวิดีโอนี้ผมจะเปรียบเทียบชีวิตในวัยเกษียณเหมือนกับบ้านหลังใหม่ ที่เรากำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ เราต้องวางแผนตั้งแต่การออกแบบรากฐานไปจนถึงการตกแต่งภายใน เพื่อให้บ้านหลังนี้คือบ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเรา เราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างรากฐานที่มั่นคงที่สุด นั่นก็คือสุขภาพที่ดี จากนั้นจะพาไปสำรวจเรื่องการเงิน และปิดท้ายด้วยการเติมเต็มความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดีครับ รากฐานที่สำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้ คือสุขภาพที่ดีครับ เพราะไม่ว่าคุณจะมีเงินทองมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีพอที่จะใช้มันได้อย่างเต็มที่ ชีวิตก็คงไม่สมบูรณ์ สุขภาพกายไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่เจ็บป่วยครับ แต่คือการมีร่างกายที่พร้อมใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ เริ่มจากการออกกำลังกายครับ ไม่ต้องหักโหม แค่สม่ำเสมอ อย่างการเดินเร็ว โยคะเบาๆ หรือว่ายน้ำ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง หัวใจที่สูบฉีด และอารมณ์ที่ดีขึ้นครับ ถัดมาคืออาหาร ลองลดหวาน มัน เค็ม แล้วหันมาทานผักผลไม้ ธัญพืช และโปรตีนที่ย่อยง่าย ดูแลร่างกายจากภายในสู่ภายนอก และที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสุขภาพครับ อย่าปล่อยผ่านอาการเล็กๆ น้อยๆ ไป โดยคิดว่าเดี๋ยวก็หาย การพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพเป็นประจำ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดครับ ต่อมาคือสุขภาพใจ การมีจิตใจที่แข็งแรง คือหัวใจสำคัญของการมีความสุขในวัยเกษียณ สิ่งแรกคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำสมองให้กระฉับกระเฉงอยู่เสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคความทรงจำเสื่อมด้วยครับ ลองหาคลาสเรียนวาดรูป เรียนทำอาหาร หรือแม้แต่การเรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟนดูสิครับ ต่อมาคือการปล่อยวาง อย่าให้ความเสียใจในอดีต หรือความกังวลในอนาคต เข้ามารบกวนชีวิตในปัจจุบัน ลองฝึกสติ ทำสมาธิ หรืออยู่กับตัวเองในที่เงียบสงบดูนะครับ เสาหลักสุดท้ายคือสุขภาพสังคม ความโดดเดี่ยวคือภัยเงียบที่ร้ายกาจที่สุด ดังนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองครับ ใช้เวลากับครอบครัวและมิตรภาพให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์กับลูกหลาน หรือนัดเจอเพื่อนเก่าๆก็ดีครับ หรือจะลองเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนดูครับ การเป็นอาสาสมัคร หรือการเข้าร่วมชมรมต่างๆ จะช่วยให้คุณได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองอีกครั้งครับ เมื่อบ้านของเรามีรากฐานที่แข็งแรงแล้ว ก็ถึงเวลามาดูเรื่องการเงิน ซึ่งเป็นเหมือนเสาหลักที่สองที่จะค้ำจุนให้ชีวิตวัยเกษียณของเรามั่นคงและเป็นอิสระ เรื่องนี้อาจจะดูน่าเบื่อ แต่ถ้าคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ คุณจะพบว่ามันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คำถามที่พบบ่อยที่สุดคือ ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ไปตลอดชีวิต คำตอบคือ ไม่มีตัวเลขตายตัว แต่เราสามารถสร้างแผนการเงินที่เหมาะสมกับตัวเองได้ครับ การออมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ถ้าอยากให้เงินเติบโต คุณต้องรู้จักการลงทุนด้วยครับ เลือกการลงทุนที่เหมาะกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม หุ้น หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำคือการลงทุนตามกระแส หรือไม่กล้าเริ่มต้นเพราะกลัวความเสี่ยง อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขวางกั้นอนาคตทางการเงินของเราครับ หัวใจสำคัญของการมีอิสระทางการเงินในวัยเกษียณ คือการไม่มีหนี้สินครับ การปลดเปลื้องหนี้ให้หมดก่อนเกษียณ จะช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในแต่ละเดือนอีกต่อไปครับ ถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ ลองวางแผนอย่างเป็นระบบว่าจะจัดการมันอย่างไร อาจจะเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้เห็นภาพรวมของสถานะทางการเงินของคุณครับ เรื่องสุดท้ายในส่วนของการเงินที่ขาดไม่ได้เลยคือ ประกันสุขภาพครับ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในวัยเกษียณ การมีประกันสุขภาพที่ครอบคลุม จะช่วยให้คุณและครอบครัวสบายใจในยามฉุกเฉินครับ เมื่อร่างกายแข็งแรง การเงินมั่นคงแล้ว บ้านหลังนี้ก็ต้องการความรักและความอบอุ่นจากคนในครอบครัวและเพื่อนๆครับ เพราะชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่การอยู่คนเดียว มันคือการอยู่ร่วมกับคนที่เรารักครับ สำหรับคนวัยเก๋า การสื่อสารกับลูกหลานเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคุยกับลูกไม่รู้เรื่อง หรือมีความคิดที่ไม่ตรงกัน ลองเปิดใจรับฟังพวกเขาให้มากขึ้นครับ บางครั้งการเป็นผู้รับฟังที่ดีก็คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับพวกเขาได้ครับ และในทางกลับกัน ลูกหลานก็ควรจะให้ความสำคัญกับการใช้เวลากับพ่อแม่ด้วยครับ เพราะเวลาที่ผ่านไปไม่สามารถย้อนกลับมาได้ การได้กินข้าวด้วยกัน พูดคุยกันในแต่ละวัน คือการเติมเต็มความสุขที่สำคัญที่สุดครับ นอกจากคนในครอบครัวแล้ว เพื่อนก็คือส่วนสำคัญที่เติมเต็มชีวิตวัยเกษียณของเราครับ ลองนัดเพื่อนเก่าๆไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมที่เราเคยชอบด้วยกัน หรือลองหาเพื่อนใหม่ๆจากชมรมหรือกิจกรรมในชุมชนดูครับ การได้มีเพื่อนที่เข้าใจในวัยเดียวกัน จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวครับ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การส่งต่อคุณค่าให้กับคนรุ่นหลังครับ ความรู้ ประสบการณ์ และภูมิปัญญาที่คุณสั่งสมมาตลอดชีวิต คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่คุณจะส่งต่อให้ลูกหลานได้ครับ ลองเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรุ่นใหม่ หรือเป็นอาสาสมัครถ่ายทอดความรู้ในสิ่งที่คุณถนัดดูสิครับ เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อสร้างพิมพ์เขียวของบ้านในวัยเกษียณ บ้านที่มีรากฐานแข็งแรง จากสุขภาพกายและใจ มีโครงสร้างมั่นคงจากการเงินที่เราวางแผนมาอย่างดี และมีชีวิตชีวาจากความรักและความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวบ้าน แต่คือความสุขที่คุณจะได้รับในบ้านหลังนั้นต่างหาก บ้านหลังนี้จะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าคุณไม่กล้าที่จะลงมือสร้างมันด้วยตัวเอง ความสูงวัยไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องแก้ไข แต่คือบทใหม่ที่เราต้องโอบกอด และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ที่สุดครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเหมือนแผนที่ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางข้างหน้าชัดเจนขึ้น ไม่ว่าคุณจะอายุ 35 หรือ 80 ปี คุณก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ครับ จงอย่าหยุดที่จะดูแลตัวเอง จงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และจงอย่าหยุดที่จะรักและแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง เพราะชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่คือการได้ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข และมีความหมายต่างหากครับ ขอให้คุณค้นพบความสุข และคุณค่าในบ้านหลังใหม่ของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
การเดินทางในวัยเกษียณจะไม่เหงาอีกต่อไป ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทาง ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดแชร์เพื่อส่งต่อความสุขให้เพื่อนๆของคุณนะครับ